สวัสดีครับตอนนี้เราออกจากศาลแล้วนะครับขอบคุณทนายความด้วยนะครับวันนี้มีใครฝากของมาอะไรไหม
ให้มันได้เลยขี้คุยน้ำยา
ของพี่กนกออน
พี่กนกออน
คุณกนกออนค่ะ
พี่กนกออนนะครับ
แล้วก็
นี่เดี๋ยวนะของพี่
พี่อะไร
พี่อะไร ของพี่อะไร
ปวดหลังตลอดเลย
ขอบคุณพี่กนกออนด้วยนะครับ ครับผม
จังเลยอ่ะ
ผม
ร่มพี่ปีใหม่ให้พี่ซาลามี่
อันนี้พี่ปีใหม่ฝากให้พี่ซาลามี่นะคะ ขอบคุณแทนพี่ซาลามี่ด้วยนะขอบคุณพี่ปีใหม่
กระเป๋าตัวนี้ก็ของพี่ปีใหม่ค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่ปีใหม่พี่ปีใหม่ฮอลแลนด์นะครับ จ้ะ
นะคะ
อันนี้ของติ๊ก
ของพี่ติ๊กข้าวหลามด้วยนะครับโอ้โห ครับ
โดเรมอนเนี่ยเหรอ
เนี่ย
เหรออย่ามาเจอเจ๊
พี่ติ๊กซื้อให้
มาซื้อชุดโดเรมอนให้หนูไอ้ติ๊กอะ
ก็พี่ซาลามี่
พี่ซาลามี่ให้พี่พัดอุ้ยกลับขอบพระคุณพี่ซาลามี่มากนะคะโอ้ยโอ้ยสวยจังเลย
ใช่พี่ซาลามี่ตัวนี้ก็ใช่ของพี่
โอ้โห
อันนี้ก็ของพี่
จะเอากี่ตัวดึงไปเลย
ให้พี่พัดกลับขอบพระคุณพี่ซาลามี่นะคะ
ขอบคุณครับพี่ กินกาแฟแล้วก็สุก
อันนี้นะคะของ
กาแฟแล้วก็สุก
อันนี้นิ้วมือแข็งมาก
ขอบคุณครับ
เคย F เอง
อันนั้นเองค่ะ
จ้ะ โอเคหมดแล้วเนาะจ้ะโอเคขอให้พี่ทุกคนร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะคะที่ซื้อของให้พัดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณจ้าสวัสดี